คดีน้องชมพู่สรยุทธไขปม จับโป๊ะลุงพลคดีน้องชมพู่ หลุดพิรุธเพียบตั้งแต่ต้น ยังคงต้องติดตามกันต่อยาวๆกับคดีน้องชมพู่ หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา อายุสามขวบที่ล่าสุด คุณสรยุทธสุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรม คดีหนึ่ง ที่สลับซับซ้อนเท่านั้น ไม่ใช่การพยายามขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่องสามคนหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่มีข่าว ซึ่งเธอนั้นได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาว่า หลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือ ตำรวจพบว่าในปากของน้องชมพู่มีรอยช้ำ เหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้น คาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติ แต่ขณะนั้นน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิตทีเดียวในทันที ทำให้ผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจจึงนำร่างของน้องไปไว้ในกอไผ่ จากนั้นลุงพลจึงไปส่งพระ แต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็น เป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้น อีกทั้งตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ที่จริงนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ แต่อาการก็ร่อแร่ ไม่มีเรี่ยวแรง เพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปแค่หนึ่งคำ และกินน้ำตามไปนิดหน่อย จากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟ เพื่ออำพรางศพ ด้วยการถอดเสื้อผ้า ถอดรองเท้า เอาไปวางกระจายกระจายกัน พิรุธอีกหนึ่งเรื่อง ก็คือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ และหากพยายามถอดเอง ก็ต้องพันกัน แต่เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมานั้น และรองเท้าที่วางเอาไว้มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็กสามขวบจะทำได้ คดีน้องชมพู่ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เชื่อผลชันสูตรน้องชมพู่ครั้งแรกชัดเจนที่สุด อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ระบุผลชันสูตรคดีน้องชมพู่เชื่อแพทย์คนแรกชัดเจนที่สุด ชี้เป็นหน้าที่ตำรวจต้องถามรายละเอียดให้ชัด แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ให้ความเห็นถึงคดีน้องชมพู่ ระบุโดยหลักการคนแรกที่ไปพบศพ จะให้คำตอบได้ดีที่สุด เนื่องจากสภาพศพยังสมบูรณ์อยู่ ยิ่งถ้าเป็นแพทย์นิติเวชเป็นคนไปพบศพ จะทำให้วิเคราะห์ได้ถึงสาเหตุการตาย โดยยังไม่ต้องผ่าชันสูตร ส่วนคดีน้องชมพู่ แพทย์คนแรกที่ผ่าชันสูตร ออกมาพูดอธิบายให้สังคมถือว่าชัดเจนแล้ว โดยเฉพาะประเด็นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย หรือร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งสาเหตุการตายที่ไม่สามารถระบุได้ เนื่องจากต้องดูประกอบกับที่เกิดเหตุ และตำรวจที่เก็บพยานหลักฐาน ต้องนำมาวิเคราะห์ร่วมกับหมอ แต่ในทางปฏิบัติของบ้านเรานั้นไม่เป็นแบบนั้นต่างคนต่างทำ สำหรับผลการชันสูตรที่ระบุมีร่องรอยของสัตว์กัดแทะ ไม่ได้หมายความว่าสัตว์กัดน้องชมพู่และทำให้เสียชีวิต แต่อาจจะเป็นการกัดแทะหลังจากเสียชีวิตไปแล้ว รวมถึงร่องรอยของสัตว์แต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกัน ผลตรวจชันสูตร ปอดและสมองยังอยู่ในสภาพปกติ นั่นหมายความว่าไม่มีการอาการน้ำท่วมปอดที่มาจากการจมน้ำ สมองปกติ หมายความว่าไม่มีการถูกกระทบกระเทือน ซึ่งสภาพศพที่พบยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ผลการตรวจชันสูตรถึงน่าเชื่อถือ คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้ชี้เป้าชมพู่หายไม่ใช่ สิบเอ็ด พฤษภาคม คนค้นฉะไม่มีทาง พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลตั้งข้อสมมติฐานว่า น้องชมพู่อาจจะเสียชีวิตวันที่ สิบ พฤษภาคม หกสาม แต่เป็นช่วงเย็นก่อนกินข้าว เพราะผลการชันสูตรบอกว่าท้องว่าง ไม่มีอาหารในท้อง หลังจากนั้นน้องถูกอุ้มจัดฉากอำพรางศพ เป็นไปได้ว่าคนร้ายกลุ่มนี้จะนำศพไปซ่อนไว้บนภูเหล็กไฟ อาจจะเอาไปซ่อนภายในถ้ำซึ่งมีความเย็น เมื่อวันที่ไปเจอศพเด็ก วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ศพจึงไม่เน่า ถ้าเด็กเดินหลงทาง ขึ้นเขา ชาวบ้านที่ไปทำไร่ทำนาต้องเห็น และเด็กต้องร้องตะโกน แน่นอน ส่วนเรื่องที่มีพยานเห็นน้องชมพู่ ช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ความเห็นส่วนตัวมองว่าพยานอาจจะจำสับสนก็เป็นได้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยมีพยานที่จำสับสนแบบนี้มาแล้วหลายคดี รวมทั้งน้องสดิ้ง ก็ยังออกมาบอกว่าวันที่ น้องหายไม่ได้นอนหลับ รวมทั้งบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณแผ่นหลัง และข้อเท้าที่แพทย์ชันสูตรบอกว่าอาจเป็นรอยกิ่งไม้แต่ตนนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการถูกทำร้ายเฆี่ยนตี และอาจจะช็อกตายได้ ส่วนแผลที่เป็นรูที่ก้นไม่น่าจะเป็นแผลจากการกดทับ แต่เป็นแผลที่มีคนทำร้าย โดยเด็กอายุเพียงสามขวบหากโดนทำร้ายจริงตามที่คาดไว้ก็น่าจะช็อกตายได้อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าน้องชมพู่วัยสามขวบไม่มีทางเดินขึ้นเขาไปได้อย่างแน่นอนเพราะเด็กหลงทางอาจจะตะโกนร้องเนื่องจากตนนั้นเดินออกกำลังกายตีนเขาทุกเช้าวันละสองชั่วโมงยังเหนื่อยจึงคิดว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนเขาเองไม่ได้อย่างแน่นอนตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลย คดีน้องชมพู่แฉพิรุธปมมือถือสองซิมลุงพลเคยอ้างโทรบอกป้าแตนน้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือ มีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาฐานความผิดสามข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจ มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือกางเกงรองเท้าและเส้นขนสามเส้นซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิต ใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปี กว่าจะสามารถปิดคดีขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้ในครั้งนี้ และได้ฟันสามข้อหาหนัก ได้แก่หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆ ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือ มีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายคนจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพล เอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่น ทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำตอบ ที่ให้ต่อพนักงานสอบสวน ทางท้องที่นั้นลุงพลอ้างว่า รู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอก แต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลได้ขายโทรศัพท์มือถือ ของตัวเองไปก่อนหน้านั้น แล้วลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนเองนั้นไปใส่ในเครื่องของป้าแตน ซึ่ง เป็นโทรศัพท์แบบสองซิมดังนั้นลุงพลต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแตนจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตนจะโทรหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไป